เติม ยู ซี คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line แอด GasTopUp อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น ยู ซี ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป เอาละครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาพูดในเรื่องของ reflex นะครับ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า reflex นี่คืออะไร แต่ก็ยังอาจจะมีบางคนนะครับที่ไม่รู้คำว่า reflex มันคืออะไรนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมเนี่ยผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะ สี่พัน sub แล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคอันดับแรกก็ตาม step ทั่วๆไปอย่างที่ผมเคยสอนไปหลายๆคลิปนะครับก็ขึ้นเป้าให้ตรงก่อนนะครับแต่อันนี้ไม่ขึ้นธรรมดาครับผมก็คือแบบขึ้นสับแบบนี้ครับทุกคนก็แบบเอาเร็วๆหน่อยนะครับผมก็แบบนี้ครับฝึกแบบนี้ครับ reflex ก็เนี่ย ขึ้นไปขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายขึ้นขวามันก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ฝึกแบบนี้นะครับผมผมอาจจะแบบขึ้นตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็อันนี้ผมมาสาธิตให้ดูเนาะก็เนี่ยครับอืมก็ไม่ยากนะครับผมเออคือไม่ยากสำหรับผมนะครับก็มือใหม่ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับไม่ไม่นิดอะกูก็ว่าเยอะอยู่แหละเอออ่าลำดับต่อไปนะครับก็คือการสะบัดไจโรนะครับผมก็ดูอย่างที่ผมสะบัดนะครับก็สะบัดขึ้นเป้าเนี่ยพยายามแบบอ่าสะบัดให้โดนหัวนะครับประมาณจุดประมาณหัวหัวหรือไม่ก็แบบแบบกลางลำตัวนะครับก็ เออแบบนี้ครับมันก็ช่วยได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมหรือจะสะบัดขึ้นลงก็ได้นะครับสะบัดขึ้นลงก็ช่วยได้อีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่าลำดับต่อไปนะครับก็คือขึ้นเป้าเอออันนี้ขึ้นเป้าก็ได้อีกแบบหนึ่งนะครับก็ขึ้นเป้าใส่ไอ้ไอ้ที่เป้ามันเลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานี่แหละก็ขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายขึ้นขวาแบบขึ้นมาโผล่ปุ๊บยิงโผล่ปุ๊บยิงอะไรอย่างนี้ครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เออง่ายสำหรับผมอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับมือใหม่อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับโผล่ปุ๊บยิงโผล่ปุ๊บยิงก็อาจจะไม่ตรงตำราใครนะครับ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกส่วนตัวของผมเหมือนกันนะครับผมที่สำคัญครับมือใหม่ถ้าอยากเก่งเร็วๆเนี่ยก็ฝึกบ่อยๆนะครับฝึกนานๆหน่อยนะครับผมก็ต้องเป็นคนที่แบบมีเวลาว่างพอสมควรนะครับผมหรือก็แบบอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับแบบไม่ต้องฝึกอะไรมากมายดูเทคนิคก็ติดตามช่องผมไว้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับก็วิธีการขึ้นเป้านะครับผมอันนี้แบบใช้ได้จริงแล้วใช้ได้บ่อยมากนะครับผมอันนี้ซึ่งอันนี้ผมใช้บ่อยมากๆนะครับทุกคนก็คือแบบวิ่งสะบัดคล้ายๆว่าวิ่งเหมือน reflex อ่ะยิงวิ่งยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาแล้วก็ขึ้นเป้านะครับนั่งขึ้นเป้านั่งขึ้นเป้านะครับผมก็จะยืนก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับผมแต่ผมจะแบบคล้ายๆว่ายังไงอ่ะมันกล้ามเนื้อมันชินไปแล้วนะครับว่าแบบมันต้องกดนั่งถึงจะกดซูมก่อนตลอดอ่ะผมไม่รู้เป็นอะไรนะแก้ไม่หายสักทีนะไอ้โรคเนี้ยก็เอาไปฝึกตามได้นะครับผมถ้ามันไม่ตรงตำราใครผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับผมก็ มันเป็นวิธีการฝึกของผมเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูระยะประชิดกันบ้างนะครับผมเมื่อกี้ที่ผมนำเสนอไปเนี่ยอาจจะเป็นระยะกลางๆนะครับคือระยะประชิดเนี่ยก็ประมาณนี้ครับก็คือแบบเรายิงโยกปกตินั่นแหละครับแต่เราพยายามแบบฝึกสะบัดกิโลนะครับผมอันเมื่อกี้มันอาจจะเล็กไปเดี๋ยวมาอันใหญ่ดีกว่านะครับก็คือแบบยิงโยกไปเนี่ยแล้วสะบัดกิโลไปซ้ายไปขวาทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมระยะประชิดเนาะจะใช้ได้ดีมากครับตอนหลังคอนนะอันนี้คือที่ผมแนะนำที่สุดในการฝึกเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องแบบมีแผนไม่ต้องมีอะไรมากมายทุกคนคือแบบจินตนาการสูงๆไว้อะคิดว่าตรงนี้แม่งมีคนตรงนู้นแล้วคนจะโผล่มาเงี้ยยิงเล่นแม่งเลยทุกคนยิงมั่วไปอะคือแบบเข้ามาหยิบปืนใส่ scope ใส่อะไรเสร็จไล่ยิงไปเหอะทุกคนแบบคิดว่าตรงนี้มีคนขึ้นเป้ายิงแม่งคิดว่าตรงนี้แม่งจะมีคนขึ้นเป้ายิงแม่งเลยแค่นี้จบเลยทุกคนคือแบบจินตนาการแบบมั่วๆไปเลยนะครับแบบนี้ผมว่าจะดีมากและจะเห็นผลดีที่สุดนะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับก็ไม่ตรงตำราใครก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เอาละเอาตามฝึกแบบถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยนะครับผมคือแบบเกม PUBG เนี่ย reflex ต้องเร็วอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะไม่เร็วแล้วจะอยู่ไม่ได้นะครับคือคือช้าก็อยู่ได้นะครับผมถ้าเราค่อยๆเล่นรู้วิธีการเล่นดีๆนะครับผม reflex เร็วเกือบตายนะครับผมแต่ก็แบบโดนยิงระยะไกลๆเงี้ยโอ้โหชุดเดียวหายเลยเงี้ยทุกคน reflex สวนทันปะล่ะคือแบบ คนสวนทันอ่ะก็มีแต่คือส่วนใหญ่แม่งก็จะสวนไม่ทันไงทุกคนคือแบบแม่งไกลแล้วแม่งแบบสมมติว่ามีคนนอนติ่มยิงเราเงี้ยยิงเราฟรีเลยชุดเดียวหายเนี่ยสวนไม่ทันอยู่แล้วนะครับผม reflex มันก็แบบมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีไว้ติดตัวก็ยังดีนะครับผมเรื่องความไวของ reflex นะครับผม เอาละครับผมผมว่าคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีการฝึก reflex นะครับผมเฮ้ยพี่แล้วสรุป reflex แปลว่าอะไรอะพี่ก็คือไอ้ขนมทุกคนรู้จักไอ้ขนมซีเรียลปะตอนเช้าๆอะเออนั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันคอนเฟกเอ้ยไม่ใช่แม่เอาท้ายคลิปตลอด reflex มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความไวนะครับผมสมมุติว่าคุณยิงตัวนี้อยู่แล้วอีกตัวหนึ่งวิ่งมาพอดีแล้วก็แบบสะบัดเป้าหรืออะไรก็ได้แบบหันไปสวนเขาอีกตัวหนึ่งเงี้ยก็แบบนี้ก็เรียกว่า reflex เหมือนกันนะครับผมก็คงจะเข้าใจกันนะครับผมผมก็ไม่รู้จะอธิบายเพิ่มยังไงนะครับแล้วก็การพูดของผมเนี่ยอาจจะแบบติดติดขัดนิดนึงนะครับผมก็ไม่น่าจะนิดอ่ะน่าจะเยอะเลยนั่นแหละโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ